สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องปริมาตรของกรวย นะครับพร้อมแล้วก็ไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า ปริมาตรของกรวยนะครับคืออะไรเรามาดูกันนะครับครูได้สรุปเป็นข้อๆไว้แล้วนะครับก็คือ ปริมาตรเนี่ยก็คือความจุของรูปทรงนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปทรงอะไรก็แล้วแต่ ถ้าข้างในมันบรรจุหรือจุอะไรได้นะครับสิ่งที่เราจุเข้าไปนะครับเราเรียกว่าปริมาตรนะครับซึ่งความหมายของปริมาตรกับความหมายของว่าความจุเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ ทีนี้ปริมาตรของกรวยเนี่ยก็คือความจุของกรวยนั้น นะครับก็คือสรุปได้เลยก็คือปริมาตรของกรวยคือความจุหรือสิ่งที่อยู่ภายในกรวยทั้งหมดนะครับยกตัวอย่างกรวยโปร่งขึ้นมา1ชิ้น1แท่งนะครับก็เราก็บรรจุนะครับพื้นที่สีฟ้าเข้าไปนั่นแหละครับพื้นที่สีฟ้าก็คือปริมาตรของกรวยนั้นนั่นเอง โอเคนะครับ ทีนี้เราไปดูก่อนว่ากรวยเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ทำไมถึงต้องรู้ถึงส่วนประกอบของมัน นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะไปหาปริมาตรของมันเนี่ยเราจะได้รู้ว่า ส่วนไหนเนี่ย ของกรวยที่จะเอาไปใช้ในการแทนค่าของสูตรบ้าง นะครับ กรวยนะครับก็ที่ภาพที่เห็นเนี่ยจะเป็นกรวยตรงนะก็จะมีฐานนะครับฐานเป็น รูปวงกลมนะครับซึ่งฐานก็จะประกอบไปด้วยรัศมีเห็นไหมครับ แล้วก็มีอะไรอีกมีสูงตรงนะครับสูงตรงคือสูงที่อยู่ตั้งแต่จุดยอดไล่ลงมานะครับเป็น จนถึงฐานนั่นเองนะครับแล้วก็สูงเอียงนะครับสูงเอียงก็คือบริเวณที่เป็นผิวด้านนอกนะครับจากจุดยอดมาจนถึงฐานนะครับก็ดูภาพตามนี้เลย โอเคนะครับเราจะ สังเกตเห็นไหมครับว่า สิ่งที่อยู่ภายในกรวยนี้ ก็คือสูงตรงเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยการหาปริมาตรเนี่ยให้เรานำสิ่งที่อยู่ด้านในกรวยนะครับทั้งหมดไปหา นะครับส่วนประกอบอื่นที่อยู่ด้านนอกนะครับก็อาจจะมีส่วนบ้างนะครับแล้วแต่กรณีไป ทีนี้มาดูสูตรการหาปริมาตรของกรวยก่อนเลยนะครับ ปริมาตรของกรวยเนี่ยมีสูตรอยู่แล้วคือเศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h นะครับซึ่งครูก็ได้อธิบายมาก่อนหน้านี้แล้วว่าค่าพายเนี่ยมีค่าอยู่2ค่านะครับจะใช้ให้ถูกตามแต่ละสถานการณ์ก็ได้หรือใครจะเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งไปเลยก็ได้นะครับค่าพายเนี่ยมีค่าประมาณ22ส่วน7นะครับหรือ 3.14 นะครับก็นักเรียนก็เป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ย จำมาได้นานแล้วล่ะนะครับค่าพายนะครับ R คือรัศมีของฐานนะครับรัศมีก็คือจุดศูนย์กลางไปจนถึงเส้นรอบวงนะครับเราเรียกว่ารัศมี แล้วสุดท้ายคือ h h ที่ย่อมาจาก height แปลว่าสูงตรง โอเคนะ กรวยก็จะมีรูปร่างลักษณะ แตกต่างกันมากมายไม่ว่าจะเป็นกรวยคว่ำกรวยหงายตะแคงซ้ายตะแคงขวาได้หมดแต่สิ่งที่เราใช้ก็คือตามนี้เลย นะครับ มาลองทำกันเลยดีกว่านะครับ ข้อแรกนะครับ ex 1นะครับจงหาปริมาตรของกรวยต่อไปนี้ ข้อนี้นะครับครูได้ให้ค่าพายมาแล้วนะครับก็คือมีค่าประมาณ22ส่วน7เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะใช้ 3.14 ได้ไหมข้อนี้ ไม่ได้แน่นอนนะครับให้ใช้22ส่วน7ข้อนี้นะครับโจทย์ให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรัศมีไม่ว่าจะเป็นสูงตรงนะครับโอเคไปแทนค่าในสูตรกันดีกว่าก็ได้เลยนะครับ สูตรของมันก็คือเศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h นะครับนักเรียนก็ นำเลขแทนค่าลงไปในตัวแปรเลยนะครับก็จะกลายเป็น เศษ1ส่วน3นะครับคูณกับพายคือ22ส่วน7นะครับคูณกับ รัศมีกำลังสองก็คือ12กำลังสองแล้วก็คูณกับสูงตรง นะครับทำไมครูถึงใช้ค่าประมาณนะครับเพราะว่า มันมี22ส่วน7ไงนะก็เราใช้ประมาณเลยแล้วกันนะครับ ก็บวกลบคูณหารกันให้เรียบร้อยนะครับก็ตัดทอนกันอะไรอย่างนี้นะครับคำตอบที่ได้ก็คือ 2,715.43 นะครับซึ่งก็ปัดให้เป็นเลขเป็นจำนวนเต็มไปเลยนะครับก็กลายเป็น 2,715 นะครับและอย่าลืมปริมาตรหน่วยเป็นรูปบาศก์นะครับข้อนี้ โจทย์ให้มาคือเซนติเมตรถูกไหมเราก็ใช้เป็นรูปบาศก์เซนติเมตร โอเคนะครับไปข้อต่อไปกันเลย ข้อ2นะครับจงหาปริมาตรของกรวยต่อไปนี้ข้อนี้กำหนดค่าพายมีค่าประมาณ 3.14 นะครับนักเรียนก็เอา 3.14 ไปใช้ได้เลย นะครับ นะครับอ้างอิงสูตรขึ้นมาก่อนเลยนะครับปริมาตรของกรวยก็คือเศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h นะครับ ข้อนี้นะครับสังเกตดูดีๆว่าโจทย์ไม่ได้ให้รัศมีมานะก็แต่เราก็ต้องรู้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วว่ารัศมีเนี่ย คือ เส้นไหนและมีค่าเท่าไหร่จากรูปภาพนะครับเพราะฉะนั้นรัศมีข้อนี้คือ2ถูกไหม นะครับก็เป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางก็แทนค่าลงไปนะครับก็คือเศษ1ส่วน3คูณ 3.14 คูณ2กำลัง2และคูณ7นะครับนักเรียนก็คูณแล้วก็ตัดทอนให้เรียบร้อยนะครับก็จะมีค่า 29.306 สังเกตไหมครับว่าตรงเลข6เนี่ยจะเป็นจุด ทศนิยมซ้ำนะครับก็หมายความว่าข้างหลังเนี่ยมันจะเป็น6ต่อไปเรื่อยๆถูกไหมเพราะฉะนั้นครูก็ใส่จุดให้มันละกันครับก็เป็นการ ประหยัดหน้าที่นะครับก็คือ 29.306 นะครับ ลูกบาศก์มาข้อที่3นะครับจงหาปริมาตรของกรวยต่อไปนี้นะครับกำหนดค่าพายมาเหมือนเดิมคือพายมีค่าประมาณ 3.14 นะครับ ข้อนี้ก็ให้มาตรงๆเลยนะครับก็คือรัศมีคือ9นะครับสูงตรงคือ15สูตรเดิมเลยนะครับเพราะยังไม่ได้ดัดแปลงอะไรมากมายข้อนี้ สูตรก็คือเศษ1ส่วน3คูณพาย r กำลัง2แล้วก็คูณกับ h นะครับ แทนค่าลงไปนะครับ1ส่วน3คูณกับ 3.14 คูณ9กำลัง2แล้วก็คูณ15นะครับก็ใช้เขาเรียกว่ากระบวนการคูณตัดทอนอะไรให้เรียบร้อยนะครับก็จะมีค่าคำตอบคือ 29.306 นะครับซึ่งข้อนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับ หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเหมือนเดิมนะครับ ข้อต่อไป ข้อที่4จงหาปริมาตรของกรวยต่อไปนี้ เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับยาว14เซนติเมตรและสูงเอียง21เซนติเมตร ข้อนี้นะครับไม่ได้ให้ รัศมีมาไม่ได้ให้สูงตรงมานะครับแต่เราสามารถหาทั้งหมดได้จากสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับข้อนี้นะครับเราก็จะแทนค่าเป็นสูตรปริมาตรของกรวยเหมือนเดิมนะครับเท่ากับเศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h นะครับซึ่งข้อนี้เรารู้อยู่แล้วแหละว่ารัศมีของเราคือ7ถูกไหมเพราะรัศมีคือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางแต่สูงเอียงของเรานะครับ ไม่ได้ใช้ถูกไหมแต่เราใช้สูงตรงเพราะฉะนั้นให้เราสังเกตว่า สูงตรงเนี่ยลากลงมาบรรจบกับเส้นผ่าศูนย์กลางและเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยก็ราวแค่ครึ่งเดียวถูกไหมคือรัศมีนะครับสังเกตง่ายๆเลยมันคือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากซึ่งหาได้จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปหาสูงตรงจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันนะครับ ก็จะได้เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองก็คือ21นะครับกำลังสองเท่ากับด้านประชิดมุมฉากกำลังสองบวกกับ ส่วนสูงตรงกำลังสองนะครับต้องขอโทษด้วยตรงนี้ความจริงต้องเป็น h กำลังสองนะครับ ก็แทนค่าลงไปนะครับกลายเป็น441ลบ49เท่ากับ h กำลังสอง นะครับก็จะกลายเป็น392เท่ากับ h กำลังสองซึ่งเราต้องการ h เพียงค่าเดียวก็ นะ ใส่ square root ให้มันไปเพราะมันไม่มีเลขอะไรที่ยกกำลังสองเราได้เท่ากับ392พอดีถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ทำให้เป็น ใส่เครื่องหมายลากให้มันไปซะนะครับก็จะได้ประมาณ14 root 2นะครับ ต่อเลยนะครับ แทนค่าลงในสูตรนะครับก็จะมีค่าประมาณเศษ1ส่วน3คูณ22ส่วน7คูณ7กำลัง2และก็คูณ14 root 2ก็ใช้วิธีการคูณแล้วก็ตัดทอนให้เรียบร้อยคำตอบที่ได้ก็คือ มีค่าประมาณ 1,016.35 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง นะครับข้อนี้ก็ค่อนข้างดัดแปลงนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับ ไปถึงแบบฝึกหัดครั้งที่5ของเรากันแล้วนะครับก็คือ คณิตศาสตร์เนี่ยจะเก่งได้หรือทำได้นะครับนักเรียนต้องฝึกทำโจทย์บ่อยๆนะครับวันนี้แบบฝึกหัดครั้งที่5แล้วนะครับครูก็จะให้เพียง ง่ายๆแล้วกันนะครับไม่ยากอะไรนะครับ จงหาปริมาตรของกรวยต่อไปนี้นะครับข้อนี้ให้มีค่าพายเท่ากับ22ส่วน7นะครับแล้วก็ ข้อ2นะครับจงหาปริมาตรของกรวยเหมือนกันแต่เปลี่ยนค่าพายเป็น 3.14 นะครับแล้วก็จะมีโจทย์ที่ให้ตามนี้เลยนะครับก็ลองไปดูว่าโจทย์พวกนี้คล้ายๆตัวอย่างข้อไหน โอเคนะครับวันนี้ฝากไว้เพียง2ข้อใหญ่นะครับ แล้วเจอกันนะครับใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ